ช่อง krunan channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลูกนะ ตั้งแต่ชั้นป .4 เลยนะครับ Incredible English 4
มาเรียนกันต่อหน้า 81 นะครับผมหนังสือ Smile 3วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .3 ทั่วประเทศนะครับผมที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ Ask and answer นะครับ จงถามและตอบ What are Pat and Joe doing นะครับ แปลว่าแพทและจอห์นนั้นกำลังทำอะไรนะครับ เหมือนเดิมนะครับเป็น present continuous tense นะครับผม what ก็เป็นคำถามชนิดหนึ่งนะครับ ปกติแล้วมันประธานบวก are นะครับ บวก verb ing แต่เมื่อเป็นประโยคคำถามก็ให้เอา are นะครับ มาตามหลัง what ได้เลยนะครับ What are Pat and John doing แปลว่าแพทและจอห์นกำลังทำอะไรคำตอบก็คือ they're taking photo นะครับ พวกเขากำลังถ่ายภาพ แล้วเขาก็ถามว่า what is Ann doing แล้วแอนล่ะกำลังทำอะไร แอนเป็นเอกพจน์นะครับ ก็ต้องใช้คำว่า is แอนกำลังทำอะไรคำตอบก็คือ she is playing the piano หล่อนกำลังเล่นเปียโนนะครับผม ถามด้วย tense ไหนตอบด้วย tense นั้นนะครับ ดังนั้นนักเรียนมาดูภาพกันเลยนะครับนะตั้งแต่ภาพ C นะครับ ภาพ A กับภาพ B เมื่อกี้เขาเฉลยไปแล้วนะครับ มาดูภาพ C เป็นต้นไป ภาพ C นะครับผม What is Paul doing นะครับ ภาพ C นี่คนนี้ชื่อ Paul นะครับ นี่ภาพ C ภาพ C Paul กำลังทำอะไรครับ Paul กำลังอ่านหนังสือ ดังนั้นนะครับพอเขาถามว่า what is Paul doing ซึ่งแปลว่า Paul กำลังทำอะไร ให้เราตอบว่าอะไรครับ ให้เราตอบว่า he is reading หรือ he is reading a book นะครับนะใส่ได้สองอย่างนะครับ he is reading เฉยๆก็ได้ หรือ he is reading a book ก็ได้ แปลว่าเขากำลังอ่านหนังสือ พอมาภาพดีครับ ภาพดีนี่สองคนนะครับนะสองคนสองคนที่ชื่ออะไรบ้างครับ ก็คือชื่อไมค์กับชื่อเจนนะครับ นี่ภาพดีนะครับทำอะไรครับสองคนนี้กำลังเล่นแบดมินตัน ดังนั้นเวลาเราถามเราก็ต้องถามว่า what are Mike and Jane doing นะครับ แปลว่าไมค์และเจนกำลังทำอะไร ก็ตอบว่า they are playing badminton นะครับ พวกเขากำลังเล่นแบดมินตันนะครับ ต่อไปเป็นภาพ E ครับภาพ E ภาพ E นะครับผมก็คือนี่นะครับสองคนก็คือชื่อเคทกับชื่อ แนนซี่นะครับ เคทกับแนนซี่นะครับกำลังทำอะไรครับ ไม่ใช่ย่างบาร์บีคิวนะครับนะในที่นี้เรากำลังเรียนเรื่อง การปรุงอาหารนะครับนะการตกปลาการเล่นแบดมินตันการถ่ายภาพ นะครับนะ ดังนั้นภาพนี้ก็คือกำลังปรุงอาหาร ดังนั้นเวลาเราถามว่าอะไรครับถามว่า what Kate and Nancy what are นะครับแหมคุณครู ลืมคำว่า are ไปว่าทำไมอ่านขัดๆนะครับ what are นะครับ Kate and Nancy doing นะครับแปลว่า Kate และ Nancy กำลังทำอะไร ตอบว่าอะไรครับตอบว่า they're cooking นะครับพวกเขากำลัง ปรุงอาหารนะครับนะ เห็นไหมครับบางที ไปตอนคุณครูเขียนเอกสารอาจจะลืมคำว่า are ไปก็มาเขียนเสริมเพิ่มเติมให้นะครับ เป็นนั้นว่า จบนะครับนะหน้าที่ 81 นะครับ ข้อ F เดี๋ยวโทษทีครับข้อ F ยังไม่ได้เขียนให้นี่นะครับเอาข้อ F ต่อครับแหมขออภัยด้วย ข้อ F นี่ถามว่าอะไรครับ What is Jim นะครับ doing ขออภัยด้วยนะครับนะข้อ F ยังไม่ได้เฉลยให้เลย ข้อ F นะครับเขียนกันสดๆเลยนะครับนะWhat is Jim นะครับ doing นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าจิมกำลังทำอะไรนะครับเป็นผู้ชายคนเดียวตอบว่าอะไรครับเราแทนจิมด้วยคำสรรพนามที่ไม่ต้องเขียนชื่อซ้ำนะครับก็ใช้คำว่า he นะครับตอบเช่นเดียวกันนะครับประธานบวก is บวก verb ing he is fishing นะครับ จบเลยนะครับนะ fishing ไม่ต้องไปใส่ว่า fishing a fish นะว่า fishing a fish อะไรไม่ต้องนะครับนะ fishing ก็แปลว่าตกปลาไปเลย แค่นั้นเองนะครับนะ ข้อ F นะครับ What is Jim doing นะครับ He is fishing จบเลยนะครับนะข้อ F และแล้วก็ จบหน้า 81 นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.